ก็คือ คันกั้นน้ำ แม่น้ำปัตตานีนะครับ ก็คันตัวนี้ปกติเราต้องทำคันแบบเต็มใช่ไหมฮะ เราก็ทำคันแบบครึ่งเดียวเพราะว่า คันตัวนี้มันไปวางอยู่บนบ่อทราย ฐานรากมันไม่สามารถวางได้เพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็คือเวลาเรายื่นสามัญหรือวุฒิใช่ไหมเราก็เอาวิธีการว่าเฮ้ยเราแก้ปัญหายังไงเข้าใจไหมฮะการแก้ปัญหาก็คือเราก็ใช้หลักวิศวกรรมนะครับตัวนี้ผมก็ใช้ geogrid มาเขาเรียกว่ามาเสริมแรงนะครับแทนที่เราจะทำธรรมดาเราก็ใช้ geogrid มันก็สามารถ ลดคันดินได้ครึ่งหนึ่ง นะ แล้วก็เรามีการคำนวณ stability นะครับใช้โปรแกรมคำนวณคือเวลาเราคำนวณปุ๊บเนี่ยก็คือหนึ่ง ตอนที่เราทำงานก็คือว่าเราใช้หลักวิศวกรรมแล้วเราก็มั่นใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันปลอดภัยและสิ่งที่มันทำมันมีประโยชน์กับเราใช่ไหมก็คือเราเอาผลงานเนี่ยไปสามารถ ยื่นสามัญหรือวุฒิได้ นะครับ อันที่สองก็คือ ปรับปรุงอ่างเก็บน้ำบ้านสันติสองนะครับซึ่งตัวนี้มันรั่วนะ ไม่ทราบว่าใครอยู่ยะลา นะครับไม่สามารถเก็บน้ำได้มากว่าเป็น10 ปีนะฮะก็สาเหตุก็คือว่ามันเป็นเมื่อเช้าเราเรียนไปแล้วใช่ป่ะ เขื่อนดินมันมีหลายตัวใช่ไหมแต่ตัวนี้มันเป็น rock fill dam ไม่ทราบว่าใครรู้จัก rock fill dam ไหมปกติคือตอนนี้เขาไม่ทำกันแล้ว rock fill dam ก็คือเขื่อนหินถม ถูกไหมปกติตอนนี้กรมชลก็คือใช้เขื่อนดินนะแต่ตัว rock fill dam ก็หมายถึงว่า เขาเรียกว่าของการไฟฟ้าเนี่ยเขาจะมีคอนกรีตทับหน้า แต่พอดีว่าไอ้คอนกรีตทับหน้านี่มันแตกน้ำก็เก็บไม่ได้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็คือก่อนไปเนี่ยคือเราไปวิเคราะห์ก่อนว่าเฮ้ยของเดิมมันอยู่ได้ไหม พอของเดิมอยู่ได้ปุ๊บก็ใช้พวกGCL หรือ ดินเหนียวใครรู้จักไหม GCL ดินเหนียวไปทับหน้า แล้วก็ผลงานที่3ก็คือตัวนี้นะครับก็คือว่า คือตัวนี้ก็คือระบบประปาของท่าคำชำผมเป็นผู้ออกแบบเองนะ บอกเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเริ่มจากผมตัวผมเองเนี่ยออกแบบ ประปาโรงเรียนก่อนเล็กๆเชื่อไหมฮะ จากผมออกแบบประปาโรงเรียนคน100อ่ะ ใน3ปีผมสามารถออกแบบประปา 7,000 ได้ นะเพราะผมใช้ความรู้3ระดับนะ3ระดับเหมือนที่บอกคือทุกคนในที่นี้ผมบอกเลยนะครับว่าเราสามารถที่จะ up scale เราได้นะครับ คิดดูในการประปานี่เป็นเรื่องที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนนะเพราะว่าเราอยู่กรมชลใช่ไหมเราอยู่กรมชลเนี่ยเราก็จะชำนาญเกี่ยวกับเรื่อง <laughs> ฝายเรื่องอะไรใช่ไหมแต่ประปานี่คือไม่รู้เรื่องเลยนะคือศูนย์เลยก็เริ่มจาก 100 คนก่อนโรงเรียนก่อนเพราะตอนนั้นทำของสมเด็จพระเทพใช่ไหม100 คนจาก100ก็เริ่มมาเป็นเขาเรียกว่า up scale ขึ้นทำมากขึ้นนะครับพอทำมากขึ้นเราก็รู้ว่าเฮ้ยมันผิดพลาดแล้วก็เรียนรู้จากเทคนิคก็สามารถทำประมาณ 7,000 ได้นะครับและตัวนี้ตอนที่ทำเนี่ยก็ เรียกว่าก่อนเปิดมีปัญหาดินสไลด์แบบนี้ นะดินสไลด์ปุ๊บ เนี่ยเอาไม่อยู่นะเอาไม่อยู่นะครับทำหลายรอบก็เอาไม่อยู่ก็ สิ่งที่นั้นก็คือว่า ในการแก้ปัญหาวิศวกรรมเนี่ยเหมือนที่ผมบอกอะไม่ว่างานเล็กงานใหญ่นะครับคิดดูแล้วกันตัวนี้ก็ถามว่าใหญ่ไหมไม่ใหญ่นะ แต่เราสามารถไปยื่นวุฒิได้เพราะอะไรว่ามันมีการแก้ปัญหา นะครับอย่างตัวนี้เราก็เจาะดูว่าเฮ้ย มันทำไมมันสไลด์ นะครับปรากฏว่านะครับมันมีอยู่ชั้นหนึ่ง เขาเรียกว่าค่า N ใครรู้จักค่า N บ้างครับค่า N ค่า SPT ใครรู้จักบ้างครับ ค่า SPT ก็คือตัวสามขาที่เราไปตอกอ่ะคือตัวนี้มันจะมีประโยชน์กับงานวิศวกรรมมากเลยนะเพราะว่ามันจะได้รู้นะว่าถ้าค่า N เยอะก็คือตัวสามขาที่มันตอกอ่ะถ้าจำนวนครั้งเยอะก็แสดงว่าดินมันแข็ง ถ้าจำนวนครั้งน้อยก็คือดินมันอ่อนนะครับอย่างตัวที่มันสไลด์เนี่ยก็คือค่า N มันประมาณ0 ถึง 2ก็คือมันมีอยู่ชั้นนึงมันเหลวมากมันทำให้มันไหลแบบนี้ นะเพราะฉะนั้นก็คือเหมือนที่ผมบอกอะวันนี้ผมก็จะเล่าเหมือนว่าเอาประสบการณ์มาเล่าและในประสบการณ์มันก็จะมีเขาเรียกว่ามีความรู้ซ่อนอยู่ นะครับก็ จาก พอเราแก้ปัญหาได้เสร็จก็คือ concept งานตัวนี้นะครับ concept งานตัวนี้ก็คือว่า ก็เป็นไอเดียหนึ่งนะครับที่พี่ๆน้องๆอาจจะเอาไปเขียนโครงการได้ นะครับก็ตันหยงเปาก็รู้อยู่แล้วว่าน้ำต้นทุนไม่มีถูกไหมครับแต่ว่า น้ำต้นทุนตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าเอามาจากเขื่อนปัตตานีเลยนะครับประมาณ30กิโลเลยนะ30กิโลเลยนะครับผ่านทางคลองนะครับคลองส่งน้ำเนี่ยนะครับแล้วก็มาใส่ในแก้มลิงของเรานะจากแก้มลิงก็สถานีสูบนะครับ50ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็สูบมาที่สระจากสระก็ ระบบตกตะกอน แล้วก็ส่งขึ้นหอถังแล้วก็กระจายไปตำบลท่ากำชำนะครับก็ผลปรากฏว่า โครงการนี้ประสบความสำเร็จนะครับก็ เป็นโครงการในระดับ3จังหวัดทีเดียวเลย